เรื่องเล่าจากคนตายแล้วฟื้น ไปดูนรกมาหนึ่งวัน นานเท่ากับกี่ปีโลกมนุษย์กันหรือ เคยสงสัยไหมว่าหนึ่งลมหายใจในนรก ยาวนานเท่ากับกี่ล้านปีในโลกมนุษย์ แล้วถ้าคนที่นอนอยู่ในโลงศพตรงหน้าคุณ จริงๆ แล้วเขายังไม่ตาย แต่กำลังเดินทางไปรับคำพิพากษาที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดล่ะ เรื่องราวของลุงเมียน ชายผู้ตายแล้วฟื้น จะพาเราไปไขปริศนาของเวลาที่บิดเบี้ยว สู่การเปลี่ยนก่อนความตาย และความจริงที่ว่า เราทุกคนอาจจะเป็นแก้วที่รอวันแตกโดยไม่รู้ตัว ฟังเรื่องนี้ให้จบ แล้วมุมมองต่อชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลครับ ก่อนจะไปรับฟังขอฝากกัลยาณมิตรทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และพิมพ์คำว่าสาธุ หรือแชร์มุมมองของคุณในคอมเมนต์ เพื่อส่งต่อธรรมทานนี้ไปด้วยกันนะครับ ตอนที่หนึ่ง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่ตลาดไม้เมืองเก่า สถานที่ที่ซึ่งวิถีชีวิตของผู้คนผูกพันอยู่กับสายน้ำและกาลเวลา ตลาดแห่งนี้มีอายุยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี โครงสร้างส่วนใหญ่เป็นไม้สักเก่าแก่ที่ผ่านร้อนมาหนาวมานับไม่ถ้วน ทุกเช้ามืดก่อนที่แสงตะวันจะโผล่พ้นขอบฟ้า เสียงมีดปังตอกระทบเขียงไม้ เสียงแม่ค้าตะโกนทักทายกัน และกลิ่นคาวปลาผสมกับกลิ่นดอกมะลิจากแผงพวงมาลัย คือสัญญาณชีพที่บอกว่าตลาดแห่งนี้มีลมหายใจ ลุงเมียน ชายวัยเฉียด หกสิบ ปี รูปร่างผอมเกร็ง ผิวคล้ำแดด เป็นพ่อค้าขายผักที่ชาวตลาดคุ้นหน้าคุ้นตากันดี แกไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร แต่ก็ไม่ใช่คนดีชนิดที่เรียกได้ว่าขาวสะอาด ชีวิตของลุงเมียนก็เหมือนสีเทาๆของหมอกยามเช้า แกชอบดื่มเหล้าย้อมใจหลังปิดแผง นินทาว่าร้ายคู่แข่งบ้างตามประสา และบ่อยครั้งที่ตาชั่งของแกมักจะอ่อนไปสักขีดสองขีดเพื่อกำไรเล็กๆน้อยๆ แกใช้ชีวิตอยู่บนความประมาท คิดเสมอว่าพรุ่งนี้ก็คงเหมือนวันนี้ ไม่มีอะไรต้องรีบร้อน แต่เช้าวันนั้นบรรยากาศในตลาดกลับต่างออกไป มันเป็นเช้าที่หมอกลงจัดจนมองเห็นทางเดินได้เพียงเลือนลาง ลุงเมียนกำลังง่วนอยู่กับการเรียงกะหล่ำปลีหัวสวยๆลงบนแคร่ไม้ไผ่ จู่ๆ ไอ้จุก เด็กเข็นผักท้ายตลาด ก็วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาหาแก แล้วหยุดชะงัก จ้องมองลุงเมียนด้วยแววตาหวาดกลัว ลุง ลุงเมียน
ไอ้จุกเรียกเสียงสั่น ทำไม ทำไมเงาของลุงมันไม่มีหัววะ ลุงเมียนชะงักมือที่กำลังพรมน้ำผัก หันไปตวาดแวด ไอเด็กบ้า พูดจาอัปมงคลแต่เช้า เงาบานเองสิไม่มีหัว แดดมันแยงตาเองละมั่ง แกทำทีเป็นโมโหกลบเกลื่อน แต่ในใจลึกๆ กลับชาว่าไปทั้งตัว แกแอบชำเลืองมองเงาตัวเองที่ทอดลงบนพื้นปูนเปียกๆ แสงไฟนีออนที่ส่องลงมาทำให้เกิดเงาสลัวๆ แล้ววินาทีนั้น แกก็เห็นเหมือนกันว่า เงาช่วงคอขึ้นไป มันจางหายไปจริงๆ ความเชื่อโบราณเรื่องเงาหัวขาดผุดขึ้นมาในสมองทันที คนเฒ่าคนแก่เคยบอกไว้ว่า ใครที่เงาหัวหาย แสดงว่าชะตาขาด วิญญาณกำลังจะหลุดออกจากร่าง หรือยมทูตมาหมายหัวไว้แล้ว ลุงเมียนพยายามสลัดความคิดบ้าๆนี้ทิ้ง พยายามปลอบใจตัวเองเป็นเพราะมุมแสง หรือเพราะพื้นมันขรุขระ แต่ความกังวลมันเกาะกินใจแกไปแล้ว ไม่เพียงแค่เรื่องเงา ตลอดช่วงเช้านั้น ลุงเมียนยังได้กลิ่นแปลกๆลอยมาแตะจมูกเป็นระยะระยะ มันไม่ใช่กลิ่นเหม็นเน่าของขยะ หรือกลิ่นคาวปลาสดๆในตลาด แต่มันเป็นกลิ่นคาวเอียนๆ ผสมกับกลิ่นไหม้จางๆ คล้ายพลาสติกถูกไฟลน ลุงเมียนถามป้าละไม เมียคู่ทุกข์คู่ยากที่ขายของอยู่ข้างๆ ว่าได้กลิ่นไหม ป้าละไมกลับส่ายหน้า บอกว่าจมูกแกเพี้ยนไปเอง หรือไม่ก็เป็นกลิ่นธูปที่ศาลเจ้าพ่อท้ายตลาด หารู้ไม่ว่าในทางวิทยาศาสตร์แล้ว กลิ่นคาวปลาที่หาสาเหตุไม่ได้ในอาคารเก่าๆ มักไม่ใช่เรื่องลี้ลับ แต่มันคือสัญญาณอันตรายขั้นวิกฤตของอุปกรณ์ไฟฟ้า หรือฉนวนหุ้มสายไฟเก่าเก็บที่กำลังละลายเพราะความร้อนจัด มันคือสัญญาณเตือนภัยก่อนที่จะเกิดเพลิงไหม้ที่น่ากลัวที่สุด แต่ด้วยความไม่รู้ ลุงเมียนจึงตีความไปเป็นกลิ่นของวิญญาณ หรือลางร้ายที่มาตอกย้ำเรื่องเงาหัวขาด ความเครียดและความกลัวเริ่มสะสม จนกระทั่งช่วงสาย ขณะที่ลุงเมียนกำลังยกเข่งผักกาดขาวส่งให้ลูกค้า จู่ๆอาการประหลาดก็จู่โจมแก หน้าอกข้างซ้ายเหมือนถูกคีมเหล็กบีบอย่างแรง ความเจ็บปวดแล่นร้าวไปถึงปลายคางและแขนซ้าย เหงื่อกาฬไหลแตกพลั่กทั้งที่อากาศเย็น ภาพตรงหน้าเริ่มหมุนเคว้ง แสงไฟนีออนแตกกระจายเป็นเส้นสาย ลุงเมียนพยายามจะอ้าปากเรียกป้าละไม แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ
วินาทีนั้น แกเห็นภาพซ้อนทับที่น่าขนลุก แกเห็นชายร่างสูงใหญ่สองคน ในชุดราชปะแตนสีแดงเข้ม ยืนทะลุผ่านฝูงคนเข้ามา จ้องมองแกด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ไร้ความรู้สึก สัญชาตญาณบอกแกทันทีว่า นี่ไม่ใช่คน และเวลาของแกหมดลงแล้ว ร่างของลุงเมียนทรุดฮวบลงกระแทกพื้น เสียงตะกร้าคว่ำกระจาย ผู้คนกรีดร้อง ป้าละไมถลาเข้ามาเขย่าตัว แต่ลุงเมียนไม่รับรู้อะไรอีกแล้ว สติของแกดับวูบลง พร้อมกับความมืดมิดที่เข้าปกคลุม เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยาวนานยิ่งกว่ากาลเวลาใด ๆ ที่แกเคยรู้จัก ตอนที่สอง
ท่ามกลางความมืดมิดที่เวิ้งว้าง ลุงเมียนรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ในโรงพยาบาล หรือท่ามกลางวงล้อมของไทยมุงในตลาด ความเจ็บปวดที่หน้าอกหายไปเป็นปลิดทิ้ง แกกลับรู้สึกเบาสบายอย่างประหลาด ราวกับปุยนุ่นที่ลอยเคว้งคว้างอยู่ในอากาศ แกพยายามมองไปรอบๆ แต่สิ่งที่เห็นมีเพียงหมอกควันสีเทาหนาทึบที่ปกคลุมไปทั่วทุกทิศทาง ไม่มีแสงอาทิตย์ ไม่มีแสงจันทร์ มีเพียงแสงสลัวสลัวที่ดูไม่ออกว่ามาจากแหล่งกำเนิดใด ตื่นแล้วหรือ นายเมียน เสียงทุ้มต่ำดังก้องกังวานมาจากด้านหลัง เป็นเสียงที่ทรงอำนาจจนทำให้ขนแขนของลุงเมียนลุกชัน แกค่อยๆหันกลับไปมอง ภาพที่ปรากฏคือชายร่างยักษ์สองคน ผิวกายดำมะเมื่อม นุ่งผ้าหยักรั้งสีแดงสด ใบหน้าดุดันและเคร่งขรึม ยืนขนาบข้างแกอยู่ ในมือของคนหนึ่งถือโซ่ตรวนเส้นมหึมา ส่วนอีกคนถือบัญชีเล่มใหญ่ที่ทำจากหนังสัตว์ทรงกลิ่นสาบสาง ลุงเมียนจำได้ทันที นี่คือยมทูตที่แกเห็นแวบสุดท้ายก่อนจะล้มลง ผม ผมตายแล้วล่ะครับ ลุงเมียนถามเสียงสั่น ปากคอแห้งผาก อย่าเพิ่งถาม เดิน ยมทูตตวาดเสียงดัง พร้อมกับกระตุกโซ่ตรวนที่คล้องแขนลุงเมียนเอาไว้ โดยที่แกไม่รู้ตัวว่าถูกล่ามตั้งแต่เมื่อไหร่ แรงกระชากนั้นทำให้ร่างวิญญาณของแกลอยและลิ้วตามไปอย่างไม่อาจขัดขืน ถนนที่ลุงเมียนกำลังเดินอยู่นั้น ไม่ใช่ถนนราดยางหรือถนนลูกรัง แต่มันเป็นทางเดินสีเทาที่ทอดยาวไกลสุดลูกหูลูกตา พื้นผิวของมันให้ความรู้สึกยุ่นยุ่นเย็นเยียบ เหมือนเดินอยู่บนเนื้อหนังของสิ่งมีชีวิตที่ตายซาก สองข้างทางเต็มไปด้วยวิญญาณนับล้านดวง ที่กำลังเดินมุ่งหน้าไปในทิศทางเดียวกัน บ้างก็ร้องไห้คร่ำครวญ บ้างก็เดินก้มหน้าด้วยความสิ้นหวัง บ้างก็พยายามดิ้นรนขัดขืน แต่ก็เปล่าประโยชน์ ระหว่างทาง ลุงเมียนสังเกตเห็นวิญญาณหญิงชราคนหนึ่งเดินอยู่ข้างหน้า แกพยายามหอบหิ้วถุงสมบัติพะรุงพะรัง ทั้งที่ในความเป็นจริง วิญญาณไม่สามารถนำวัตถุใดๆติดตัวมาได้ แต่นั่นคือสัญญาหรือความยึดติดในจิตสุดท้ายก่อนตาย ทำให้แกยังคงแบกภาระแห่งกิเลสนั้นไว้ แม้ร่างกายจะเน่าเปื่อยไปแล้วก็ตาม
ภาพนั้นสะท้อนใจลุงเมียนอย่างยิ่ง แกเริ่มนึกย้อนถึงตัวเอง ตอนที่ล้มลง แกห่วงอะไร แกห่วงเงินในกระเป๋าคาดเอว ห่วงแผงผัก ห่วงหนี้สิน ความห่วงเหล่านั้น ตอนนี้มันหนักอึ้งเหมือนหินก้อนใหญ่ที่ถ่วงขาแกไว้ ท่านครับ เราจะไปไหนกัน แล้วนี่เราเดินกันมานานเท่าไหร่แล้ว ลุงเมียนรวบรวมความกล้าถามยมทูตอีกครั้ง เพราะความรู้สึกของแกเหมือนเดินมาเป็นวันๆแล้ว ทั้งหิว ทั้งเหนื่อย ทั้งกระหายน้ำ ยมทูตหันมามองด้วยสายตาเรียบเฉย ที่นี่ไม่มีวัน ไม่มีคืน ไม่มีนาฬิกา ความรู้สึกของเจ้าไม่มีความหมาย เรากำลังจะไปศาลาพันห้อง เพื่อรอการพิจารณาคดี เร่งฝีเท้าเข้า ยิ่งเดินลึกเข้าไป บรรยากาศก็ยิ่งกดดันหนักหน่วง เสียงหวีดร้องโหยหวนดังแว่วมาตามสายลมร้อนๆที่พัดผ่าน ลุงเมียนเริ่มเห็นภาพหลอน ภาพบาปกรรมในอดีตผุดขึ้นมาเป็นฉากๆ ตอนที่แกโกงตาชั่งลูกค้า ตอนที่แกเมาแล้วตบตีป้าละไม ตอนที่แกขโมยเงินทำบุญของแม่ไปกินเหล้า ภาพเหล่านั้นชัดเจนแจ่มแจ้ง ยิ่งกว่าดูทีวีระดับความคมชัดสูง มันตอกย้ำซ้ำๆ จนแกอยากจะกรีดร้องออกมาให้สุดเสียง ในทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ ช่วงเวลานี้อาจเทียบได้กับภาวะที่เรียกว่า Terminal Agitation หรืออาการกระสับกระส่ายก่อนตาย ซึ่งสมองที่ขาดออกซิเจนจะเริ่มทำงานผิดปกติ ปล่อยภาพความทรงจำและภาพหลอนออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ แต่ในมิติแห่งจิตวิญญาณ นี่คือกระบวนการฉายภาพกรรม เพื่อเตรียมพร้อมสู่การพิพากษา ที่ไม่มีใครสามารถโกหกหรือบิดเบือนความจริงได้ ในที่สุด เบื้องหน้าก็ปรากฏสิ่งปลูกสร้างขนาดมหึมา ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางความมืดมิด มันคือศาลาพันห้อง
อาคารทรงไทยประยุกต์ที่ใหญ่โตมโหฬารจนมองไม่เห็นยอดหลังคา เสาสูงเสียดฟ้าสีดำทมิฬตัดกับหมอกสีเทา บรรยากาศเงียบสงัด วังเวง จนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ลุงเมียนถูกพาตัวเข้าไปในนั้น เพื่อเผชิญหน้ากับความจริงที่จะตัดสินชะตากรรมของแกตลอดไป ตอนที่สาม
ภายในศาลาพันห้อง บรรยากาศช่างแตกต่างจากศาลสถิตยุติธรรมบนโลกมนุษย์อย่างสิ้นเชิง มันไม่มีเสียงพูดคุยจอแจ ไม่มีเสียงทนายโต้เถียงกัน มีเพียงความเงียบที่กดทับลงมาบนจิตวิญญาณ ทุกการสื่อสารเป็นไปผ่านกระแสจิตที่รวดเร็วและแม่นยำ ลุงเมี้ยนถูกผลักให้ไปยืนอยู่หน้าบัลลังก์ขนาดใหญ่ ที่นั่งอยู่บนนั้นคือบุรุษผู้มีรัศมีกายน่าเกรงขาม พญายมราช ท่านไม่ได้มีหน้าตาเป็นยักษ์มารอย่างที่ลุงเมี้ยนเคยเห็นในรูปวาด แต่ท่านดูเคร่งขรึม ทรงพลัง และเปี่ยมไปด้วยความยุติธรรมที่เด็ดขาด ขนาบข้างซ้ายขวาของท่าน คือเจ้าหน้าที่คนสำคัญที่กุมชะตาชีวิตของวิญญาณทุกดวง สุวรรณเลขา ผู้ถือแผ่นทองคำสุกสว่าง จารึกรายชื่อของผู้ทำความดี และสุวรรณเลขา ผู้ถือบัญชีที่ทำจากหนังสัตว์ทรงกลิ่นเหม็นคาว จารึกบาปกรรมทุกกระเบียดนิ้ว นายเมี้ยน รักดี เสียงพญายมราชดังก้องในหัว เจ้ามาถึงที่นี่ก่อนกำหนดหรือหมดอายุขัยแล้ว ตรวจสอบบัญชีสิ สุวรรณเลขาเปิดบัญชีหนังสัตว์ พลิกหน้ากระดาษที่ดูเหมือนหนังหมาแห้งกรัง เสียงพลิกกระดาษดังแควกแควกบาดหู ข้าแต่ท่านพญายม นายเมียนผู้นี้บาปกรรมไม่น้อย โกงตาชั่ง ดื่มสุราเป็นอาจิน ผิดศีลข้อสี่เป็นนิจ แต่ สุวรรณเลขายกแผ่นทองคำขึ้นมาขัดจังหวะ ช้าก่อนท่าน ในวาระจิตสุดท้าย แม้เขาจะมีศีลพร่อง แต่เขามีกุศลใหญ่ค้ำจุนอยู่ เมื่อสามวันก่อน เขาได้กระโดดลงไปช่วยลูกสุนัขจรจัดที่ตกท่อระบายน้ำท่ามกลางพายุฝน จนตัวเองเกือบเอาชีวิตไม่รอด จิตขนาดนั้นมีความเมตตาบริสุทธิ์ ไม่หวังผลตอบแทน บุญข้อนี้มีกำลังแรงกล้า และอายุขัยของเขายังเหลืออีก สิบสอง ปีในโลกมนุษย์ ลุงเมียนได้ยินดังนั้นก็หูผึ่ง ความหวังเรืองรองขึ้นมา งั้น งั้นให้ผมกลับไปเลยใช่ไหมครับท่าน ผมสัญญาจะกลับตัวกลับใจ ผมจะไม่โกงใครอีกแล้ว พญายมราชมองลุงเมียนด้วยสายตานิ่งลึก มนุษย์เอ๋ย
เจ้ามักเห็นค่าของเวลาเมื่อใกล้จะหมดเวลาเสมอ เจ้าคิดว่าเจ้าอยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่แล้ว ลุงเมียนครุ่นคิด น่าจะ สักวันสองวันได้มั้งครับท่าน ผมรู้สึกเหมือนเดินมาไกลแสนไกล พญายมราชแส่แยะยิ้มมุมปากเล็กน้อย วันสองวันของเจ้างั้นหรือ ลองมองลงไปดูที่กระจกกรรมนั้นสิ ทันใดนั้นกระจกบานใหญ่กลางห้องโถงก็ฉายภาพขึ้นมา ลุงเมี้ยนเห็นภาพงานศพของตัวเองที่วัด ป้าละไมนั่งร้องไห้จนตาบวม มีรูปตั้งหน้าศพ และที่น่าตกใจที่สุดคือ ปฏิทินในศาลาระบุวันที่ ซึ่งห่างจากวันที่แกตายไปถึงห้าวัน ห้าวัน ลุงเมี้ยนอุทานลั่น เป็นไปได้ยังไง ผมเพิ่งมาถึงที่นี่ คุยกับท่านยังไม่ถึงสิบนาทีเลย ฟังให้ดีนะเจ้ามนุษย์ พญายมราชกล่าวเสียงก้องกังวาน เวลาในนรกภูมินี้ บิดเบี้ยวและยาวนานกว่าโลกมนุษย์มหาศาล เพียงแค่เจ้ากระพริบตาที่นี่ เวลาบนโลกก็ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้ว เจ้ารู้หรือไม่ว่า ในนรกขุมที่ตื้นที่สุดอย่างสัญชีปนรก เพียงหนึ่งวันของที่นั่น ยาวนานเท่ากับเก้าล้านปีของโลกมนุษย์ ลุงเมี้ยนเข่าอ่อนทรุดลงกับพื้น ตัวเลขเก้าล้านปีกระแทกใจแกอย่างจัง หากแกต้องตกนรกจริง ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ที่นี่เพียงแค่หนึ่งวัน แกต้องชดใช้กรรมไปอีกกี่ชาติภพ ความเจ็บปวดจากการถูกลงทัณฑ์จะยาวนานจนแกจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเคยเป็นมนุษย์ ข้าจะให้โอกาสเจ้ากลับไป พญายมราชกล่าวต่อ ไม่ใช่เพราะเจ้าอ้อนวอน แต่เพราะบุญของเจ้ายังคุ้มหัวอยู่ แต่จงจำไว้ เวลาของเจ้าเหลืออีกเพียงสิบสองปีเท่านั้น จงใช้มันให้เหมือนกับหยดน้ำสุดท้ายในทะเลทราย เพราะหากเจ้ากลับมาที่นี่อีกครั้ง ในสภาพที่มีแต่บาปติดตัว เวลาหนึ่งวินาทีของที่นี่ จะเป็นนิรันดร์แห่งความทุกข์สำหรับเจ้า ไปซะ สิ้นเสียงตวาด ฝืนใต้เท้าลุงเมียนก็แยกออกเป็นหลุมดำมืดมิด แกกรีดร้องสุดเสียง ร่างร่วงหล่นลงสู่ความว่างเปล่า ดิ่งลึกลงไปด้วยความเร็วสูง จนวิญญาณแทบจะฉีกขาดออกจากกัน ตอนที่สี่ ปึ้ง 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 เสียงทุบไม้กระดานดังสนั่นหวั่นไหว ท่ามกลางความเงียบสงัดของศาลาวัดในยามดึกสงัด คืนนี้เป็นคืนสวดอภิธรรมคืนสุดท้าย แขกเหรื่อเริ่มทยอยกลับกันเกือบหมด เหลือเพียงป้าละไมและญาติสนิทไม่กี่คน
เสียงพระสวดจบไปนานแล้ว แต่เสียงทุบโลงที่ดังขึ้นมา ทำให้ทุกคนสะดุ้งสุดตัว ขนหัวลุกชัน ช่วยด้วย ปล่อยกูออกไป หนาว กูหนาว เสียงแหบพร่าตะโกนลอดออกมาจากโลงเย็นที่เสียบปลั๊กทำงานมาตลอดห้าคืน ป้าละไมยืนตัวสั่น น้ำตาไหลพราก พี่เมียน พี่เมียนเหรอ สัปเหร่อรวบรวมความกล้า วิ่งไปดึงปลั๊กไฟออก แล้วช่วยกันงัดฝาโลง ทันทีที่ฝาเปิดออก ไอเย็นพวยพุ่งออกมา พร้อมกับร่างที่ซีดเพือดของลุงเมียนที่ทะลึ่งพรวดลุกขึ้นนั่ง หอบหายใจแฮกแฮกราวกับเพิ่งวิ่งหนีความตายมาหมาดๆ ดวงตาของแกเบิกโพลงด้วยความตื่นตระหนก เหตุการณ์ตายแล้วฟื้น หรือที่ทางการแพทย์เรียกว่าลาซารัสซินโดรม สร้างความแตกตื่นไปทั่วอำเภอ หมออธิบายว่าอาจเป็นภาวะที่หัวใจกลับมาเต้นเองหลังจากหยุดไปนาน หรือระบบการเผาผลาญลดต่ำลงจนเหมือนจำศีล แต่สำหรับลุงเมียนคำอธิบายเหล่านั้นไม่มีความหมายเท่ากับสิ่งที่แกได้ไปเจอมา หลังจากพักฟื้นจนร่างกายเริ่มกลับมาเป็นปกติ ลุงเมียนต้องเผชิญกับความจริงที่โหดร้ายยิ่งกว่าความตาย นั่นคือค่าใช้จ่าย งานศพห้าคืน ผลาญเงินเก็บก้อนสุดท้ายของครอบครัวไปจนเกลี้ยง มิหนำซ้ำยังเป็นหนี้เสี่ยเป่ง เจ้าของตลาดและเจ้าหนี้นอกระบบหน้าเลือดอีกก้อนโต ป้าละไมเล่าไปร้องไห้ไป แต่ลุงเมียนกลับนิ่งเงียบ ไม่โวยวาย ไม่ตีโพยตีพายเหมือนเมื่อก่อน แกมองดูปฏิทินแล้วเริ่มคำนวณเวลาที่เหลืออยู่ สิบสอง ปี แกพึมพำ เหลืออีกแค่สิบสองปี การกลับมาครั้งนี้ ลุงเมียนไม่ได้กลับมาตัวเปล่า แกได้ของแถมติดตัวมาด้วย นั่นคือดวงตาที่มองเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น เมื่อแกกลับไปที่ตลาด แกเริ่มเห็นเงาดำหรือกลุ่มควันสีเทาจางๆ ลอยวนเวียนอยู่รอบตัวบางคน โดยเฉพาะคนที่กำลังป่วยหนัก หรือคนที่มีจิตใจหยาบช้า และที่น่ากลัวที่สุดคือ แกได้กลิ่นข้าวปลาไม่ไหม้ กลิ่นเดียวกับที่แกได้กลิ่นในเช้าวันที่แกตาย กลิ่นนั้นตอนนี้มันแรงขึ้น ชัดเจนขึ้น และมันไม่ได้มาจากวิญญาณ แต่มันมาจากสายไฟเก่าๆ ที่ระโยงระยางอยู่บนหลังคาตลาดไม้แห่งนี้ ลุงเมียนพยายามเดินไปเตือนพ่อค้าแม่ค้า และแม้กระทั่งเสี่ยเป่ง ว่าให้ระวังเรื่องไฟไหม้
ให้เปลี่ยนสายไฟ แต่ไม่มีใครฟัง ทุกคนหาว่าแกเพี้ยน สมองกลับจากการนอนในโลงเย็นมาห้าวัน เสี่ยเป่งถึงกับหัวเราะเยาะ ไอ้เมี้ยน เอ็งตายแล้วฟื้นมาเพื่อจะมาเป็นหมอดูหรือไง เอาเวลาไปหาเงินมาใช้หนี้กูดีกว่า ไป
ลุงเมียนมองหน้าเสี่ยเป่ง แกเห็นเงาดำทะมึนเกาะกุมอยู่ที่หัวไหล่ของเสี่ย มันหนาแน่นจนแทบจะกลืนกินร่าง แกถอนหายใจยาวด้วยความสังเวชใจ แกรู้อยู่เต็มอกว่า กลิ่นคาวที่แกได้กลิ่น คือสัญญาณของฉนวนสายไฟที่กำลังละลายเพราะความร้อนสะสม และเงาดำนั้นคือกรรมที่กำลังจะตามทัน ผมเตือนเสี่ยแล้วนะ ลุงเมียนพูดเสียงเรียบ เวลาของพวกเรามีไม่มาก อย่าประมาทกับความตาย เพราะที่นั่นมันไม่มีเวลาให้เสี่ยได้แก้ตัว ตอนที่ห้า วันเวลาผ่านไปไม่นาน คำเตือนของลุงเมียนก็กลายเป็นความจริง คืนหนึ่งในขณะที่ตลาดเงียบสงัด เปลวไฟปริศนาได้ปะทุขึ้นจากร้านขายของชำที่สายไฟเก่าลัดวงจร กลิ่นคาวไหม้ที่ลุงเมียนเฝ้าเตือน แปลเปลี่ยนเป็นควันพิษและเปลวเพลิงที่โหมกระหน่ำอย่างรวดเร็ว กินอาณาเขตไปทั่วตลาดไม้เก่าแก่ เสียงหวีดร้องระงมไปทั่ว ลุงเมียนซึ่งเตรียมตัวรับมือเรื่องนี้มาตลอด เป็นคนแรกที่วิ่งออกมาพร้อมถังดับเพลิง แกไม่ได้ห่วงแผงผักของตัวเอง แต่แกวิ่งเข้าไปช่วยป้าละไมและเพื่อนแม่ค้าให้ออกมาจากกองเพลิง ท่ามกลางความโกลาหล แกเห็นเสี่ยเปงติดอยู่ในสำนักงานตลาด ร้องโหยหวนขอความช่วยเหลือ ขาของเสี่ยถูกตู้เซฟใบใหญ่ทับเอาไว้ ขยับไปไหนไม่ได้ ไฟกำลังล้อมกรอบเข้ามาทุกที วินาทีนั้น ลุงเมียนชะงัก นี่คือศัตรู คือคนหน้าเลือดที่ขูดรีดแกมาตลอด ถ้าปล่อยให้ตายหนี้สินทั้งหมดก็จะจบสิ้น แต่ภาพในศาลาพันร้อยก็ผุดขึ้นมาในหัว ภาพการทำบุญช่วยลูกหมาที่ช่วยชีวิตแกไว้ ลุงเมียนตัดสินใจทิ้งความแค้น วิ่งฝ่ากองเพลิงเข้าไปงัดตู้เซฟ และลากร่างของเสี่ยเปงออกมาได้อย่างหวุดหวิด รอดตายมาได้ชนิดเส้นยาแดงผ่าแปด หลังจากเหตุการณ์ไฟไหม้ ตลาดราบเป็นหน้ากลอง แต่สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ คือหัวใจของผู้คน เสี่ยเปงที่รอดตายมาได้เพราะลุงเมียน กลับตัวเป็นคนใหม่ ยกเลิกหนี้สินให้ลูกหนี้ที่ถูกไฟไหม้ และร่วมมือกับชาวตลาดฟื้นฟูชุมชนขึ้นมาใหม่ ส่วนลุงเมียน แกกลายเป็นปูชนียบุคคลของตลาด ไม่ใช่เพราะแกมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ แต่เพราะแกมีสติที่ตื่นรู้อยู่เสมอ ทุกเช้า ลุงเมียนจะตื่นขึ้นมาใส่บาตรแล้วนั่งจิบกาแฟมองดูผู้คน แกมักจะสอนลูกหลานด้วยปรัชญา แก้วที่แตกแล้ว ของหลวงพ่อชาสุภัทโทเสมอ แกจะหยิบแก้วน้ำขึ้นมาใบหนึ่ง แล้วบอกว่า
พวกเอ็งมองแก้วใบนี้ให้ดีนะ สำหรับคนทั่วไป มันคือแก้วที่ใสสะอาดใช้งานได้ แต่สำหรับลุง แก้วใบนี้มันแตกไปแล้ว ทุกคนงง ลุงเมียนจะยิ้มแล้วอธิบายต่อ ลุงมองเห็นอนาคตของมันว่า วันหนึ่งมันต้องแตกสลาย ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว เพราะฉะนั้นในขณะที่มันยังไม่แตก ลุงจะถนอมมัน ใช้มันอย่างรู้คุณค่า ทำความสะอาดมันอย่างดี แล้วเมื่อวันหนึ่งที่มันหลุดมือแตกเพลงลงไปจริงๆ ลุงก็จะไม่เสียใจ เพราะลุงยอมรับความจริงข้อนี้ไว้ตั้งแต่วันแรกแล้ว ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน ลุงเมียนชี้มาที่หน้าอกตัวเอง ลุงตายนับตั้งแต่วันที่ล้มลงกลางตลาดวันนั้นแล้ว เวลาที่เหลืออยู่ตอนนี้คือกำไร คือช่วงเวลาพิเศษที่ยมบาลท่านเมตตาให้มา ลุงจึงไม่ประมาท ลุงทำดีกับป้าละไมทุกวัน ลุงไม่โกรธใครนานๆ เพราะลุงรู้ดีว่าเวลาของลุงมันกำลังนับถอยหลัง สิบสอง ปีต่อมา ตามคำทำนายของพญายมราช ลุงเมียนจากไปอย่างสงบในท่านั่งสมาธิ ไม่มีอาการทุรนทุราย ไม่มีห่วงกังวล งานศพของแกเต็มไปด้วยผู้คนที่มาร่วมไว้อาลัยด้วยความรัก ไม่ใช่ความโศกเศร้าฟูมฟาย เพราะทุกคนรู้ดีว่า ลุงเมียนได้เตรียมตัวสำหรับการเดินทางไกลครั้งนี้มาเป็นอย่างดีแล้ว แกไม่ได้หายไปไหน แกเพียงแค่เดินทางล่วงหน้าไปก่อน พร้อมกับเสบียงบุญที่เต็มกระเป๋า ทิ้งไว้เพียงเรื่องเล่าเตือนสติว่า อย่ารอให้ถึงวันที่ต้องไปยืนหน้าบัลลังก์พญายม แล้วค่อยสำนึกเสียดายเวลา เพราะที่นั่น หนึ่งวินาที ยาวนานเท่ากับความทุกข์ชั่วกัปชั่วกัลป์ จงทำแก้วที่อยู่ในมือของคุณให้ดีที่สุด ก่อนที่มันจะแตกสลายไปตามกาลเวลา